สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับ ช่อง
เจนยังพาเพลินค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เป็นแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองที่มีพริก
แล้วก็มีนี่นะครับ น้ำจิ้มกับน้ำดองเกาหลีของแม่สวยนะครับ ขายขวดละ 79 บาทครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ที่หน้าเพจนะครับ
ใช่
เราไปรับชมกันเลยครับผม
มาดูกันนะคะ ว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกุ้งดองใส่หัวหอม
กุ้งดองเกาหลี
กุ้งดอง
สูตรแม่สวยนะคะ ขายชุดละ 99 บาท
บาท
เอามาดูอันนี้ของน้องพลอยใส ของเด็กนะครับ
แซลมอ น
แซลมอนดอง
ดอง
สูตรเกาหลีเลยครับ ดูนะครับ ใช้ปลาสดๆ
แล้วก็เป็นแซลมอนดอง
อันนี้เป็นของผู้ใหญ่นะครับ จะเป็น มีพริก
แซลมอนดอง
ดูนะครับ สีสันหน้าตารับทาน 1 เซตก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็พร้อม น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าสีสัน
แล้วก็จะมีข้าวนะคะ
มีข้าวมีงานะครับ ก็จะใช้ข้าวแบบอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งกินกับ กุ้งกับแซลมอนก็จะอร่อยมาก เรามาดูน้ำจิ้มกันนะครับ
น้ำลายไหลเลยค่ะ
ดูครับ สีสันครับ น่าทานไหมครับ
น่าทานมาก น้ำลายไหลเลย
ชิมกันนะครับ โดยที่น้องพลอย
กินแซลมอน
จะรีวิว นี่ข้าวน้องพลอยค่ะ อันนี้ข้าวป๊าป๊า ทำดีๆ เดี๋ยวหกนะ ทำดีๆค่ะ ทำดีๆ
นี่นะคะ กินกับข้าว
จับถ้วยดีๆลูก นี่เวลาคีบข้าวคีบแบบนี้ นั่นแหละ เราเข้าปาก รสชาติเป็นไงคะ บอกท่านผู้ชม
อร่อยค่ะ
นี่นะครับ มาตาผมบ้างนะครับ ก็อันนี้ ครับ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด บอกคำเดียวครับ สุโค่ย
แต่ไม่มีสาหร่ายนะคะ
สาหร่ายมีครับเดี๋ยวเราแกะ
ใช่ค่ะ
ดูครับ
เริ่มสาหร่ายนะคะ
ไม่ได้ลืมครับอันนี้คือกินได้หลายแบบถ้าเราสั่งเป็นเซตก็จะมีสาหร่ายให้นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง สาหร่ายเนี่ยใช้ของยี่ห้อนี้นะครับ
ว้าว อิโกอิโก อิโกนะคะ
เดี๋ยวผมจะทำการตัดสาหร่ายนะครับ ให้
น้องพลอย
น้องพลอยนะครับได้ทานกัน ขออนุญาตวางบนข้าวนะครับ ก็จะแบ่งเป็น3ส่วน อันนี้ห้ามโดนน้ำนะลูกสาหร่าย พ่อวางบนนี้ก็ได้ นี่นะครับ วิธีกินการสาหร่ายยังไงน้องพลอยโชว์สิโชว์ท่านผู้ชมสิ
หยิบสาหร่ายมา แล้วก็จะเอากุ้งดองหรือแซลมอนก็ได้นะคะ ตักข้าวที่เราอยากประมาณที่เราอยากจะกินนะคะ โอ้ยตักไม่ขึ้น
ตักได้ไหมคะ นิดนึง ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ราดด้วยน้ำอะไรคะ
น้ำซอส
หรือน้ำจิ้มใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ต้อง
ยังไงคะ
หอม
เข้าไปใกล้ๆกล้องค่ะท่านผู้ชมไม่เห็น
นี่นะคะ
สำหรับผมนะครับมา ผมก็นี่ครับเปลี่ยนเป็น กุ้งมั่งนะครับ
กุ้งดอง
กุ้งอาจจะตัวใหญ่หน่อยแล้วก็ ใช้วิธีการ ตัดแบ่งใส่จานไว้นะครับเพราะว่าเราใช้กุ้งที่แบบขนาดแบบใหญ่มากนะครับ ขออนุญาต
กุ้งซื้อได้ที่ตลาดนะคะ
นี่ครับผมแบ่งกุ้งมาเป็นครึ่งนะดูนะฮะยังใหญ่อยู่เลยนะครับ แล้วผมก็หยิบสาหร่ายมา
เด็กก็กินได้นะคะกุ้ง
หนึ่งแผ่น ตอนนี้วางนะครับแล้วผมก็ตักข้าว ดูแล้วผมก็เอาน้ำจิ้มเนี่ยครับ ราดลงไป ตามด้วย กระเทียมนะครับ
ก็อากาศก็เรียรอเกียม
ดูครับ เวลกูดครับบอกเลยว่าเด็ดมาก เป็นไงครับ ราคาก็ถือว่าไม่แพงใช่ไหมครับ ติดตามได้ที่เพจ
ไม่รู้ค่ะ Facebook ค่ะ
Facebook
แม่สวย
กุ้ง ดองม่อนดองแม่สวยนะครับ
นี่นะคะต้องกินแบบนี้นะคะพ่อเรากับเรากิน
ค่อยเก็บลูกอ่ะนะครับข้าวร้อนๆ
รสกุด อร่อย
ถ้าไม่อร่อยก็ คีบทานกับข้าวไปเลยนะครับนี่
อร่อย อร่อยมากๆเลยพี่น้องประชาชน
ผมบอกเลยครับ น้ำซอสนี่เข้มข้นคิดเองสูตรแล้วก็ น้ำจิ้มนะฮะถ้าไม่เด็ดนี่เลิกคบได้เลยครับ
ป้า
ดูครับ
ป้า